สวัสดีครับ เว็บไซต์คลองด่านคาทอย .com ครับผม วันนี้เราจะรีวิวรถเข็นฟีโน่ เป็นสามล้อปั่นได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้มี2สีครับ สีชมพูและสี น้ำเงินนะครับผม เรามาดูเลย ตัวนี้นะครับคันใหญ่ดีคันใหญ่มาก เหมาะสำหรับเด็ก ตั้งแต่เริ่มนั่งได้นะครับผม รถคันนี้ก็สามารถเข็นออกไปข้างนอกได้โดยให้เขานั่งด้านในไม่มีการร่วงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ มันมี นวมตัวนี้การตกอยู่นะครับผม ส่วนถ้าโตแล้วนวมตัวนี้แกะออกได้นะครับ แกะออกซักได้ด้วยนะครับผมในการดึงกระดุมออกก็จะหลุดออกเลยนะครับผมตัวนี้ก็ ยกขึ้นได้ ตัวนี้เป็นล้อยางตันนะครับผมล้อยางตัน แล้วก็มีถาดด้านล่างรองขาน้องด้วยนะครับผม เบาะสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะ ถ้าขาน้องถีบตรงนี้ไม่ถึงนะครับผม โอเค และก็ ที่กั้นแดดกั้น อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ หรือจะถอดดึงออกไปก็ได้เลย ที่เข็นด้านหลังสามารถเลี้ยว ล้อหน้าได้จริงนะครับผม แล้วก็มีที่เก็บของด้านหลัง เก็บของได้ด้วย ดีมากๆเลย สวยงามราคาไม่แพงนะครับผม ตัวนี้มีเสียงเพลง มีไฟด้วย ใส่ถ่าน 2A 3 ก้อนตรงนี้นะครับผม แล้วก็ปุ่มตรงนี้กดเลย มีเพลงทั้งหมด3เพลง เช่นเดียวกันนะครับผม เก๋มากๆเลย เป็นมอเตอร์ไซค์ในตัวปั่นได้ และ ผู้ใหญ่เข็นให้ได้ด้วยนะครับผม สีสดสวยงาม โอเค ประมาณนี้ สวัสดีครับ